สวัสดีครับผมพี่น้อง FC ทุกท่านครับ เจอกันอีกแล้วพี่น้องวันนี้วันที่ 5 ตุลาคมพี่น้องครับ <coughs> วันนี้ก็มีเทคนิคดีๆอีกแล้วพี่น้องนะครับ มาบอก พี่น้อง FC เหมือนเดิมนะครับสำหรับใครชอบชวนชมนะครับ <coughs> สำหรับพี่น้อง FC ที่ชื่นชอบชวนชมนะพี่น้อง <coughs> ก็วันนี้พี่น้องครับเอาเทคนิคความสวยความงามมาฝากนะครับ สำหรับ ชวนชมนะครับทุกสายพันธุ์เลยนะครับ เมื่อเรามีชวนชมสักต้นหนึ่งพี่น้องครับเราชอบมันมากๆพี่น้องนะครับ ก็คงจะต้องดูแลและใส่ใจอย่างดีแหละนะครับพี่น้องครับ โดยเฉพาะไม้ต้นนี้พี่น้องนะครับนี่ เป็นไม้ต้นแรกพี่น้องครับที่ผมนั่งแท่นเอาไว้ ต้นแรกเลยในชีวิตผมพี่น้องนะครับ ผมนั่งแท่นเอาไว้พี่น้องครับนี่เบอร์เลอร์บาล่าแหละนะครับ สังเกตดูตรงคอนะพี่น้องครับผมเอา กิ่งที่มันใหญ่กว่าต้นมานั่งแท่นพี่น้องนะครับตอนนั้นผมใช้กาวร้อนพี่น้องครับ มันก็เลยเป็นคอใหญ่แบบนี้พี่น้องนะครับ เป็นไม้ดำพี่น้องครับไม้ดำเป็นไม้ที่ผมนั่งแท่นครั้งแรกเลยพี่น้องครับ ก็จะมาบอกเทคนิคความสวยความงามของผิวเขาพี่น้องครับนะ ทั้งก่อนทำและหลังทำพี่น้องครับมาดูความแตกต่างมันนะครับ1 ปีทำครั้งเดียวพี่น้องนะครับผมทำปีละครั้งไม่ได้ไปทำเยอะนะครับ นั่นคือการขัดผิวพี่น้องครับ <coughs> นี่พี่น้อง ผิวมันไม่เนียนไม่สวยพี่น้องครับ ก็ใช้วิธีการขัดผิวเอาพี่น้องนะครับ1 ปีทำครั้งเดียวนะครับพี่น้อง ต้นนี้ก็ว่าจะตัดแต่งกิ่งพี่น้องครับ ตอนนี้ให้ปุ๋ยอยู่นะครับ จะตัดพี่น้องครับจะตัดให้เขาแทงช่อดอกมานะครับ ก็วัสดุอุปกรณ์ที่เราจะต้องมาทำพี่น้องครับในการขัดผิวชวนชมพี่น้องนะครับ ผิวมันหยาบผิวไม่สวยไม่เนียนนะครับไม่เรียบ เห็นไหมพี่น้องลูบแล้วมันไม่ลื่นมือพี่น้องครับผิวมันไม่สวยครับ <coughs> ก็มีวิธีการนั่นคือการใช้น้ำยาซันไลพี่น้อง น้ำยาล้างจานนะครับ น้ำยาล้างจานแปรงสีฟันเก่าพี่น้องครับนะผมก็ไปหาเตรียมมาแล้วพี่น้องนี่ น้ำยาล้างจานผสมน้ำนิดนึงพี่น้องครับ ก็จะมาขัดชวนชมให้ดูนะครับ ผิวเขาจะเงานะพี่น้องครับเวลาเราขัดไปนะครับ ทำปีละครั้งก็พอพี่น้องนะครับ <coughs> เราไม่ต้องไปทำบ่อยนะครับ ปีละครั้งนะครับพี่น้อง เราก็จะได้ชวนชมผิวสวยๆนะครับพี่น้องครับ นี่ก็มีอยู่2ต้นวันนี้หยิบยกขึ้นมานะครับ ต้นพันธุ์หลักๆเลยนะครับพี่น้อง จะเอามาทำให้ดูนะครับพี่น้องครับ <coughs> ทั้งก่อนทำและหลังทำพี่น้องครับ เมื่อเราขัดแล้วพี่น้องนะครับ เราก็เอาน้ำมาฉีดล้างออกไปนะครับพี่น้อง ผิวมันจะได้สวยเนียนพี่น้องครับ เวลาเราเอามือไปลูบอย่างนี้พี่น้อง มันจะลื่นเลยนะครับพี่น้องครับ เมื่อต้นชวนชมผ่านการขัดผิวมานะครับ ผมจะ ทดลอง ทำให้เห็นเลยพี่น้องครับนะ จะขัดให้ดูเลยพี่น้องนะครับ <coughs> นี่พี่น้องครับขัดอย่างนี้เลยพี่น้อง แปรงสีฟันอ่อนๆนะครับ ไม่ต้องไปถูแรงๆพี่น้องครับเราขัดเอาขัด อย่างนี้พี่น้องครับ มันก็เหมือนคนแหละพี่น้องครับ อาบน้ำก็ต้องมีการขัดมั่งนะครับถึงจะขาวพี่น้อง อันนี้ ผิวจะสวยเข้มดีพี่น้องครับ เราก็ต้องขัดเอาแบบนี้พี่น้องนะครับ มันไม่เป็นไรนะพี่น้องครับมันไม่ได้เป็นอะไร เพียงแต่เราต้องการผิวที่มันสวยงามพี่น้องครับเราก็เลยมาขัด นะครับเวลาขัดพี่น้องครับ แปรงฟันสีขาวก็จะกลายเป็นสีดำๆหน่อยนะครับ เป็นธรรมดาพี่น้องนะครับเรารดน้ำทุกวัน เรารดน้ำประจำนะครับถึงจะไม่ทุกวันพี่น้องครับทั้งน้ำที่เรามารดทั้งน้ำฝนนะครับพี่น้องครับมันก็ต้องมี สิ่งแปลกปลอมมาเกาะมันนะครับเราก็ต้องขัดเอาแบบนี้พี่น้อง ไม้ผิวสวยๆพี่น้องครับเขาก็ขัดกันทั้งนั้นแหละพี่น้องนะครับ ไม่ใช่ว่าเกิดมาไม้มันสวยเลยต้นสวยเงางามไปเลยพี่น้องนะครับ ก็อย่างที่บอกพี่น้องครับ เราขัดแค่ปีละครั้งนะครับเราไม่ได้ไปขัดทุกวันพี่น้องนะครับ ระวังแต่ปลายแปรงสีฟันพี่น้องครับมันไปถูรากต้นอื่น รากอื่นนะครับเวลาเราขัดอย่างนี้พี่น้องครับระวังนะครับ เดี๋ยวมันจะเป็นแผลเอานะครับพี่น้อง เหมือนขัดขี้ไคลพี่น้องครับนะ ออกดีมากพี่น้อง พี่น้องครับ ดำเมี่ยมเลยพี่น้องนะครับ เดี๋ยวจะขัดให้ดูพี่น้องครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ตอนที่ผมขัดเสร็จนะครับ <coughs> จะขัดให้ดู ตรงเดียวที่เดียวก่อนนะครับแล้วมาเทียบดูพี่น้องครับความแตกต่างเวลาขัดผิวและไม่ได้ขัดนะครับผม ครับผมพี่น้องครับก็ใช้เวลาไปประมาณ1 นาทีพี่น้องนะครับในการขัดรากตรงนี้นะครับพี่น้องครับนี่ เดี๋ยวผมจะน้ำมาฉีดให้ดูพี่น้องนะครับเราจะมาเทียบกันกับฝั่งนี้พี่น้องครับ ตอนนี้ก็มองเห็นเด่นชัดเลยพี่น้องครับความแตกต่างนะครับระหว่างชวนชมที่เราขัดผิว และไม่ได้ขัดนะครับฝั่งนี้ไม่ได้ขัดพี่น้องครับ <coughs> ฝั่งนี้เราขัดแล้วนะครับ มาดูกันพี่น้องครับมันจะจริงมันที่ผมบอกไปไหมนะครับ อ้าว <coughs> นี่ครับพี่น้องครับ พี่น้องจะเห็นเลยนะครับผมเนี่ยอันนี้คือเทคนิคการทำให้ผิวชวนชมเรา มันสวยนะครับพี่น้องครับมันเปล่งปลั่งเวลามันโดนน้ำนะครับพี่น้อง ไม่ใช่ว่า มันสวยเพราะว่าเราฉีดน้ำฝั่งนี้แต่ฝั่งนั้นเราไม่ได้ฉีดไม่เกี่ยวกันนะครับพี่น้องครับ สังเกตนะครับพี่น้องฝั่งนี้เรายังไม่ได้ขัดนะครับนี่ แต่ฝั่งนี้เราขัดแล้วพี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมจะฉีดฝั่งที่เรายังไม่ได้ขัดให้ดูพี่น้องเดี๋ยวจะหาว่า มาเอาเรื่องมั่วๆมาบอกกันนะครับ <coughs> บอกเลยนะครับเทคนิคการทำผิวชวนชมนะครับ ให้มันสวยพี่น้องนะครับ ด้านนี้เรายังไม่ได้ขัดนะครับพี่น้อง จะน้ำฉีดเข้าไปพี่น้องครับ ครับ เห็นไหมพี่น้องครับ เนี่ยครับผม มันต่างกันริบลิ่วเลยนะพี่น้อง นะครับ อันนี้ก็คือเทคนิคการทำให้ผิวมันสวยพี่น้องนะครับนี่เห็นไหม ฝั่งนี้สวยไหมพี่น้องเขียวเงางามมากนะครับแต่ฝั่งนี้ยังหยาบอยู่ผิวหยาบอยู่พี่น้อง นะครับ ทีนี้พี่น้องครับ ผมจะขัดทั้งต้นเลยนะครับเราจะมาดูกันนะครับหลังจากที่ผมขัด ทั้งต้นนะครับแต่กิ่งเราไม่ต้องไปขัดนะครับพี่น้องครับเราจะไม่ขัด ที่กิ่งเขาเป็นไปไม่ได้หรอกที่เราจะไปขัดมันนะครับ เราจะขัดแค่ลำต้นมันนะครับพี่น้องนะครับ มาดูกันพี่น้องครับมันจะเงางามแค่ไหนนะครับหลังจากขัดเรียบร้อยไปแล้วนะครับ ขัดไปเลยอย่างนี้เลยพี่น้องครับ น้ำหนักมือนะครับพี่น้องครับอยู่ที่น้ำหนักมือไม่ใช่กดใส่อย่างเดียวนะครับ ทำไปพี่น้องเดี๋ยวเราก็ชินนะครับเหมือนการเขี่ยเกสรชวนชมพี่น้องครับแรกๆก็ไม่เป็นหรอกยากนะครับไม่ติด ต่อไปทำบ่อยๆเดี๋ยวเราก็เก่งพี่น้องนะครับ นี่แหละครับเทคนิคผิวสวยพี่น้องนะครับผม จะเสร็จแล้วพี่น้องครับ ใช้เวลาอยู่นะพี่น้องเป็นครึ่งชั่วโมงเลยนะครับนี่ ขัดเลยพี่น้องเห็นไหมครับนี่ ฟองเลยเป็นฟองเลยพี่น้องนะครับนี่ เขียวปิด นะครับ อย่างนี้แหละพี่น้องครับเราต้องขัดเอานะครับถ้าอยากให้มันสวยนะครับผม ครับผมพี่น้องครับ ใช้เวลาไปประมาณ30 นาทีพี่น้องในการขัดต้นนี้นะครับ <coughs> ทีนี้พี่น้องครับถามว่า <coughs> ขัดแล้วจะ ทำอะไรทำยังไงต่อนะครับ ขัดแล้วจะเอาไปวางไว้ตรงไหนอ่ะนะครับต้องมีแน่นอนนะครับสงสัยกันนะครับ ผมก็จะบอกก่อนนะครับพี่น้องครับหลังจากที่เราขัดแล้วล้างน้ำรดน้ำไปเลยนะครับ เอาไปวางไว้ที่เดิมเลยพี่น้อง ที่ไหนมีแดดเอาไปวางไว้ตรงนั้นแหละนะครับ <coughs> นี่ครับพี่น้องครับ เทคนิคทำให้ชวนชมผิวสวยพี่น้องนะครับ ต่อไปพี่น้อง FC ก็ ไม่ต้องถามใครแล้วนะครับนี่แหละวิธีที่เขาทำกันนะครับ ไม่ว่าจะในเฟซในเพจนะครับพี่น้องครับ ไม่ต้องไปรอเวลาเราถามไม่ต้องไปรอเขาตอบนะครับ อันนี้คือเทคนิคการทำให้ชวนชมเราผิวสวยนั่นเองนะครับ เวลาเป็นชวนชมเขาพี่น้องครับ <coughs> ลงในเฟซลงในเพจนะครับ ต้นที่เขาหวงๆทำไมผิวมันเนียนมันสวยจังนั่นแหละครับพี่น้องครับ วิธีที่จะทำให้ชวนชมผิวสวยพี่น้องนะครับ ก็มองดูก็ ต่างกันหน่อยนะครับพี่น้องครับระหว่างกิ่งพันธุ์กับ ต้นพันธุ์นะครับ <coughs> อันนี้พี่น้องขัดแล้วนะครับเห็นไหม ขัดเสร็จ หลังจากขัดและก่อนขัดนะครับต่างกันลิบลิ่วพี่น้องนะครับเท่าที่ผมให้ดูพี่น้องครับ <coughs> เวลาเราขัดแปรงสีฟันเราจะออกสีดำสีเขียวไปเลยนะครับ นั่นคือเราขัดผิวเขานะครับ ก็เหมือนมนุษย์เราพี่น้องครับอาบน้ำไม่ขัดก็จะอยู่อย่างนั้นแหละนะครับ ไหน ทีนี้ผิวเขาก็จะสวยเนียนนะครับพี่น้องครับ เรียบนะครับ เราจะใช้เวลาในการขัดนี้ปีละครั้งนะครับพี่น้องไม่จำเป็นต้องไปขัดทุกปีไม่จำเป็นต้องไปขัดทุกเดือนนะครับ ปีละครั้งพี่น้องครับ นะ นี่ ต้นไหนที่เรารักเราหวงพี่น้องครับเราชอบนะครับ เราอยากให้ผิวมันดูเด่นชัดนะครับเราก็ใช้วิธีนี้พี่น้องครับ น้ำยาล้างจานพี่น้องผสมน้ำนะครับ แล้วมาขัดเสร็จแล้วก็ฉีดน้ำล้างออกไปนะครับ เราก็จะได้ชวนชมผิวสวยๆแบบนี้แหละนะครับผมนี่นะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคการทำให้ชวนชมเราผิวดีนะครับผิวสวยนะครับพี่น้องครับลองเอาไปทำดูนะครับพี่น้องนะครับ ขัดแล้วจะ รู้เลยนะครับมันสวยจริงนะครับพี่น้องครับ ก็มาฝากพี่น้อง FC นะครับ สำหรับคนที่รักชวนชมกัน เอาไปทำดูพี่น้องครับปีละครั้งเองนะครับ น้ำยาซันไลน้ำยาล้างจาน มันไม่ได้ส่งผลเสียกับชวนชมเราหรอกเวลามันไหลลงไปในกระถางนะครับ ก็เอาน้ำฉีดล้างไปนะครับธรรมดานะครับผม เสร็จสับเรียบร้อยพี่น้องนะครับผิวสวยเลยนะครับผม ไปแล้วพี่น้องครับลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องครับผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับพี่น้องครับขอบพระคุณทุกท่านครับที่เป็นกำลังใจให้สองตลาดเหมือนเดิมพี่น้องนะครับวันนี้ก็นอนอยู่อ้าวตื่นแล้วพี่น้อง <laughs> มาพอดีครับผมครับ ครับ ลาไปก่อนครับผมพี่น้องครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ